วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ ฮู้เทพพิทักษ์ หนึ่งในฮู้ที่ถูกเก็บงำวิชามากกว่าพันปี
วัตถุมงคลไฮไลท์วันนี้คือฮู
ครู
ช่วงนี้อาจารย์ออกฮูแน่นมาก
ครูใช่
เหตุผลเพราะว่ามันใกล้ตรุษจีนแล้ว แล้วก็มันกำลังเปลี่ยนไปพลังงานไก่ไฟ อย่างที่เราบอกว่าไก่ไฟเนี่ย ใครถูกจังหวะถูกโอกาสมีโอกาสรวยมากกว่าทุกคนสามเท่าเลย
อืม
มีโอกาสรวยมีโอกาสที่จะหยิบยื่นทุกอย่าง แต่การที่เราจะไปต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่าง มันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา เอาเหมาซานมาเผยแพร่ เราก็เลยเน้น ของเหมาซานในทุกเรื่อง
ค่ะ
เหมาซานมีทุกอย่างฮู้วิชาเหมาซาน เราให้สัมภาษณ์โปรดิวเซอร์ไปโปรดิวเซอร์พูดให้เขาฟังหน่อยว่าฮู้เหมาซานมีทั้งหมดกี่ชนิด เท่ากับพระธรรมขันธ์ไทยเลย
แปดหมื่นหกพันชนิด
ใช่ มี แปดหมื่นหกพัน ชนิด ฮู้ในวิชาเหมาซานมีทั้งหมด แปดหมื่นหกพัน เรื่อง เหมือนกับบัญญัติในกฎพระพุทธศาสนาที่สงฆ์มีข้อปฏิบัติ ควรแก่การเรียนเนี่ย แปดหมื่นหกพัน ข้อ อ่า เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าวิชาเหมาซานเนี่ย มัน มันไม่ได้มีการบันทึก เพราะว่ามันจะบันทึกเฉพาะตำราที่อยู่ในเจ้าสำนักเท่านั้น ลูกศิษย์ที่ไปเรียนมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ระบบการจำอย่างเดียว
อืม
มันก็เลยได้มาไม่หมด มันก็เลยลดทอน หูหายไปเรื่อยๆ จนทุกวันนี้แทบจะไม่เหลือหูให้เห็น นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เรามักจะไม่ค่อยเห็นหูแล้ว
ใช่
อ่า เพราะว่าหูมันค่อยหายไป ถึงเห็นก็จะเป็นที่ซ้ำๆแล้ว
ค่ะ
เหมือนกันหมดทั่วฟ้าเมืองไทย หูอาจารย์แขกเท่านั้นเองที่ตอนนี้สินแสโทรมากันหน่ำมาก ขอตำราหน่อย มีตำราไหมลอกตำราหน่อย พวกนี้มันง่ายนะ เอ
<laughs>
อ มันอยากได้ลอกตำราเลย มันไม่รู้เข้าใจ ทุกวันนี้สินแสอินเทอร์เน็ตเยอะมาก ปวดหัว
อาจารย์ที่ที่เมื่อก่อนเด็กๆเคยเห็นฮูกระดาษที่เป็นตัวอักษรอย่างเดียวอาจารย์
อันนั้นมันหูฟ้าส่งผลดิน หูกระบี่
อ๋อ
อันนั้นมันมันเป็นหูตัวแทนของหนึ่งในแปดเซียนคือหลี่ทงปิ่น หรือสุงเอียงโจซือหลี่ทงปิ่น
อ๋อเหมือนโจซือเราเนี่ยอาจารย์
อ่ะ อันนั้นมันตัวแทนโจซือ
ตัวแทนอาจารย์
ก็คืออันนั้นมันเป็นหูกระบี่ ก็คือโจซือจะพกกระบี่เป็นอาวุธกับแส้
อ๋อแค่แค่เอาอาวุธมาเอาอาวุธโจ
ค่ะ
อ่า
แค่
ซือมา
อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของกระบี่
ชูวุธอย่างเดียว กระบี่อย่างเดียว
อ๋อ
ที่ดึงพลังงานฟ้าเชื่อมดิน
ไม่มีแส้
และนั้นไว้ใช้อะไรอาจารย์
ค่ะ
โอ้สารพัดเหมือนกัน
ที่ติดหน้าบ้านน่ะเป็นกระดาษนะอาจารย์
ใช่ พูดไปนี่สมาชิกจะมีไหม
ไม่มี
เออ ไม่ต้องพูด เดี๋ยวมึน <laughs> เพราะทุกวันนี้ออกฮูยิ่งกว่าฮูนั่นเยอะ
อ๋อ
ฮูที่อยู่ในรูปลักษณ์คือฮูที่สูงสุด
ค่ะ
ฮูที่มีรูปภาพหรือสัญลักษณ์เนี่ยคือฮูที่สูงสุด
อ๋อที่มีสัญลักษณ์
ที่สร้างได้ยากมาก ฮูอันนั้นมีตาประทับไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่ามันไม่ใช่รูปลักษณ์มันไม่ใช่รูปภาพ มันไม่ได้ไปทำสัญญากับเหมาซาน ไม่ได้ไปทำสัญญากับสามภพมันเลยไม่มีตาประทับ
อืม อ๋อ
อ่าฮูที่มีตาประทับคือฮูที่สูงสุด
ครับ
อย่างฮูวันเนี้ย วิชาเหมาซานเราบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ถ้าผ้าดำเมื่อไหร่
สายมืด
ใช่
คือเป็นวิชามืดทันที
มืดเลย
ใช่มืดตึบ
ก็คือใช้วิชาที่ดึงพลังงานหยิน คือพลังงานด้านมืด
หิน
แต่ไม่ใช่พลังงานชั่วร้ายนะ
ด้านมืด
ค่ะ
อืม
เป็นพลังงานด้านมืด คือเป็นพลังงานที่ไม่ต่อสู้กับด้านมืด ก็ต้องใช้พลังงานจากด้านมืด
อืม
แต่อันนี้เป็นฮูเทพพิทักษ์
เทพพิทักษ์
อ่า ในวิชาเหมาซาน ซึ่งสูญหายไปกว่าพันปีแล้วนะ
อืม
อืม
ปกเอาง่ายๆไปหาฮูนี่มาเลยให้ดูหน่อย ทั่วฟ้าเมืองไทย ยันต่างประเทศ มีใครมีมั่ง ไม่มีหรอก
อืม
เพราะมันเป็นบันทึกของเหมาซานเป็นพันปีมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ที่เขาตกทอดกันมา แล้วก็หาคนรู้จริงในการสร้างฮูเทพพิทักษ์ยากมาก แต่เราจะเห็นฮูเทพพิทักษ์บ่อยมากในหนังจีน โดยเฉพาะหนังผีที่มันกระโดดกระดึงกระดึงกระดึงเนี่ย เห็นบ่อย อ่า คือเราจะเห็นสินแส เอากระดาษสีเหลือง
อืม
ค่ะ
เพราะฮูเทพพิทักษ์ส่วนใหญ่จะใช้พลังหยาง
อืม
เอากระดาษสีเหลือง
แปะหน้าผาก
เขียนยัน
เผา
แปะตัวมันเอง
อ๋อแต่ตัวมันไหนอ๋อแต่เขามองไม่เห็น
แต่แปะสินแสเองก็คือแปะตัวอาจารย์เอง
เออเออ
อ่า เอาไว้เวลาไปสู้กับผี
อืมอืม
แล้วเราก็จะเห็นมันจะวาดเป็นรูปหุ่น
อืมอืมอืม
อยู่บน อยู่ อยู่บนกระดาษเนี่ยแล้วกระดาษก็จะลอยไปลอยมาดงเด้งดงเด้ง
อ่าอ่า อืม
แล้วพอเราไปเจอผีดุๆกระดาษก็ติดไฟพึบไหม้ขึ้นมาเอง
ค่ะ
อันนั้นก็คือฮูเทพพิทักษ์
อันนั้นอันนั้นคือครูเทพพิทักษ์
ใช่ อันนั้นก็คือความสภาวะการเป็นอยู่ของฮูเทพพิทักษ์
อืม
แต่ทำจริงได้ยากมาก
อืม
อ่า เรากำลังจะบอกว่าฮูเทพพิทักษ์เนี่ย สินแสในสมัยก่อน ใครที่จะเป็น สินแสทั้งเรื่องปราบมาร ก็คือสินแสในเรื่องปราบวิญญาณโดยตรงอ่ะ จะต้องเรียนฮูเทพพิทักษ์ก่อนเป็นอันดับแรก
อืม อืม
เพื่อป้องกันตัวเอง
ครับ
แล้วการเขียนฮูเทพพิทักษ์เนี่ย จะเขียนเพื่อเอามาใช้ในการเฉพาะกิจ
ครับ
เพราะว่าคนที่เขียนฮูเทพพิทักษ์ให้คนอื่นได้ต้องเป็นเจ้าสำนักของเหมาซาน แต่ถ้าเขียนเพื่อตัวเองเขียนได้เลย
อืม เขียนได้เลย
อ่า เขียนได้เลย แต่ แต่ถ้าเป็นเขียนให้คนอื่นต้องเป็นเจ้าสำนักของเหมาซาน
ค่ะ
ครับ
ถึงจะลงตาประทับและเขียนฮูเทพพิทักษ์ได้
ครับ
ฮูเทพพิทักษ์มีคุณประโยชน์ในเรื่อง เมื่อไหร่ที่เราเข้าไป ในสภาวะเสี่ยงทุกชนิด เช่น ปืน มีดผาหน้าไม้คดีความ ผี ทุกอย่างที่เป็นเรื่องเสีย
ค่ะ
มันจะช่วยกัน ไม่ให้มาหาเราแต่ถ้าเรื่องนั้นรุนแรง
อืม ค่ะ
มันก็จะสั่นเบื้องต้น
หูสั่นเอง
เตือนเราเลย
หูมันจะสั่นได้อ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีทดลองหูเนี่ยมันจะสั่นได้ ในเรื่องการที่ว่าเราไปทำปะทะอะไรที่มันรุนแรง
ค่ะ
ถ้ามันหนักกว่านั้นก็อย่างในหนังเลย มันจะไหม้ไฟเลย
ฮะ
ถ้าหูมันไหม้ไฟ แสดงว่าพลังงานที่พุ่งเข้าหา หูก็เอาไม่อยู่
เดี๋ยวเพิ่งอาจารย์ครูผ้าติดไฟเองเนี่ยเลยเหรอ
ติดไฟได้เราก็เรามั่นใจว่าติดไฟได้ถ้า
ไม่อยู่อยู่ อยู่ดีอยู่ดีติดเองเนี่ยอาจารย์
มันจะติดเองเลย เพราะว่ามันมีพลังปานชนกัน
โอ้โห
ยังไงเอาง่ายๆ เมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ทำไมไอ้อบเอาห้าผีไปแขวนแล้วอ้วกแตกอ่ะ
อ่า
อืมหายใจ
ใช่
ถ้ามันไม่ซึมซับ
ไม่ออก
ถ้ามันไม่ชนพลังงาน
อืม
อันนั้นห้าผี
ใช่
แต่เนี่ย ฮู้เทพพิทักษ์มันยิ่งกว่าห้าผี
อืม
ห้าผีมันนำโชค แต่มันไม่พิทักษ์รักษามึงนะ
ครับครับ
อืม
อ่า มันเป็นหูที่นำโชคเข้ามาอย่างเดียว แต่หูที่พิทักษ์รักษาไม่มีนะ
ครับ
ตั้งแต่เราออกหูมาเราไม่เคยออกหูที่เกี่ยวกับการพิทักษ์รักษาตัวเองนะ
อืม
อ่า ที่เป็นตัวแทน ถ้าเป็นคนไทยก็เปรียบเสมือนคล้ายๆหุ่นพยนต์เลย
อืม
ฮู้เทพพิทักษ์แต่มันยิ่งกว่าหุ่นพยนต์ อ่า มันจะเป็นยิ่งกว่าหุ่นพยนต์
อืม
ฮู้เทพพิทักษ์เนี่ย ถ้าเราไปเลี่ยมพกในตัว เมื่อไหร่สั่น ไม่ต้องรอมันไหม้ไฟหรอกนะ เมื่อไหร่มันสั่น ร้อน ทำให้เราอึดอัด มีความรู้สึกว่าเราไม่ปกติ ออกไปจากที่นั้นเลย
ออกไปเลย
ใช่ อย่าอยู่ในบริเวณนั้น เพราะว่า
เตือนแล้วเหรอ
มันมีพลังงานที่ไม่ดีแล้ววิ่งเข้าหาเราแต่หูเนี่ยปะทะไว้ให้
คือมันมาเตือนนะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า หูเนี่ยปะทะไว้ให้
คือเราเจอแล้วแต่ครูประทาให้อยู่
หูปะทะให้อยู่ มันยังไม่โดนเราแต่ถ้าหูถึงขั้นไหม้ไฟแสดงว่าพลังงานที่ปะทะเรานั้น
อืม อ๋อ แรง
หูก็เอาไม่อยู่
โอ้โห
โอ้โห
อ่า หูก็เอาไม่อยู่ ซึ่ง มีเปอร์เซ็นต์นะ ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ วิธีการอาจารย์โม้หรือเปล่า หูอาจารย์จะเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ ลองง่ายมาก ไปที่ป่าช้าแนวรางคืน
โอ้โหใครจะกล้า
อืมหลังเที่ยงคืนหรือเปล่าจ๊ะ
มืดๆ ให้เวลาเข้าสู่พลังงานอิ่มแล้วก็คือมืดแล้ว ถ้ากับว่าพลังงานวิญญาณหรือพลังงานด้านมืดจะมีพลังมากในเวลากลางคืนใช่ไหม
ค่ะใช่
ก็ไปในเวลากลางคืน เองแค่เหยียบไปแค่บริเวณนั้นแหละ เองในความรู้สึกถ้าเองพกฮู้เทพพิทักษ์ไป มันจะเหมือนกับมีพลังงานเข้ามาปะทะเองเลย โดยอัตโนมัติเลย
อืม
แต่ถ้าเองไม่พกฮู้เทพพิทักษ์ไปเองก็จะปกติเพราะเองไม่สามารถสัมผัส
อ๋อไม่สามารถสัมผัสได้
ถึงพลังงานบางอย่างนั้นได้
อืม
อืม
เหมือนกับเจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
แล้วอย่างนี้ก็
<laughs> อันนี้มึงไม่ต้องไปเจนเลย
ก็ไม่สมควรใส่ไปงานศพเดี๋ยวจ้ะ
สมควรดิ
ป้องกัน
อ๋อ
เพราะมันป้องกันไง
อ่าฮะ
ฮู้เทพพิทักษ์ ควรจะมีให้ได้ทุกคนเพื่อ เอาไปป้องกันตัวเอง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไร
อืม
เราไม่รู้ว่าจะดีหรือร้าย
อืม
ฮูเนี่ยใครที่คิดจะไปดูฮวงจุ้ย ใครที่คิดจะไปรักษาคนอื่น คนที่คิดว่าคิดจะไปชี้แนะแนะนำอะไรต่างๆให้คนอื่นเนี่ย ควรพกติดตัว
อาจารย์งี้พวกหมอดูก็จำเป็นไหมครับ
จำเป็นอย่างมาก
จำเป็นใช่ไหมที่อาจารย์พูดว่า
หมอดูสินแส อาจารย์ต่างๆ
อาจารย์ผมถามหน่อยนะพวกหลวงพ่อพระทำน้ำพงน้ำมนต์
ยิ่งจำเป็น
ยิ่งจำเป็น
นะเพราะว่าพวกนี้นี่ยกตัวอย่าง คนไทยเรียกเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
พลังงานวิญญาณที่จองล้างจองผลาญบุคคลนั้นๆ คนไทยเรียกเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ถือเป็นพลังงานวิญญาณด้านมืดในวิชาเหมาซาน
ครับ ครับ
ถ้าเราเป็นพระเราไปบอกวิธีการแก้ไขแนะนำให้คนนั้นดี เช่น กูบอกให้อบไปเมื่อวานเนี้ย
อืม
ที่มาหา
ค่ะ
วันนี้เป็นเทปนะ
อืม อืม
อบม้าวานที่ออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อืม ครับ
เอ่อ เราแนะนำให้มันไปปล่อยปลา
อืม
อ่าเราแนะนำให้มันปล่อยปลาปล่อยนก
อันนี้พี่อบไม่ได้พูดถึง
อ่า ไม่ได้พูดถึง
ค่ะ
อ่านั่นแหละเพื่อแก้เจ้ากรรมนายเวรในดวงมันให้ดีขึ้นให้มันราบรื่น
ครับ
ถ้าเราเป็นคนธรรมดาเจ้ากรรมนายเวรก็เล่นกูสิ
ใช่
อ่าใช่
แต่เราเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วในเรื่องพวกนี้คือเราไม่กลัวอยู่แล้ว
ไปแก้เขา อืม
นี่คือเหตุผลที่ทำไมเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยดูดูดวงให้ใคร
อืม
เพราะว่าเรารู้ถึงถึงว่า เวรอ่ะมันก่อขึ้นมามันก็ต้องรับไป
อืม
อืม
ไม่มีใครลดละเลิกปล่อยวางจากเวรได้
ค่ะ
ครับ
นอกจากเราไม่ใช่คนก่อเท่านั้น อ่าการทำบุญสุนทานเป็นเพื่อบังแบ่งเบาให้เกิดสภาวะ ความเป็นธรรมกับวิญญาณนั้นๆเท่านั้นหรือให้บอกให้ให้เหมือนกับหลอกวิญญาณว่าตอนนี้เราคิดดีทำดีแล้ว
อืม
ครับ
พวกที่เป็นครูบาอาจารย์แนะนำแบบนี้ ควรจะต้องมีฮูเทพพิทักษ์อย่างมาก
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะแนะนำเขายังไง
ครับ
แต่อันนั้นมันยังเป็นส่วนน้อยที่เป็นสมาชิกในรายการเรา
อืมอืม
ค่ะ
สมาชิกเราส่วนมากทำธุรกิจ
ครับ
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้นถามว่าฮูเทพพิทักษ์สำคัญไหมโคตรสำคัญ เพราะเราไม่รู้ว่าใครจะคิดร้ายกับเรา
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายอะไร ไม่มีฮูไม่มีวัตถุมงคลชนิดไหนฟ้องเราได้ณเดี๋ยวนั้นว่าตอนนี้เรากำลังปะทะพลังงานร้ายแล้ว
ค่ะ
ยกเว้นฮูเทพพิทักษ์อย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าฮูเทพพิทักษ์สำคัญไหมนึกเอา ว่ามันสำคัญขนาดไหน
อืม
มันสำคัญถึงสำคัญที่สุดของฮูถึงสร้างขึ้นมา
ครับ
จำนวนและราคาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ให้สี่ร้อยผืนผืนละพัน
สี่ร้อยผืนผืนละพัน
เยอะกับทุกฮูเลยเพราะว่าเราคิดว่ามันจำเป็น
สำคัญที่สุด
กับคนทุกคน
ค่ะ
อืม
ที่เป็นสมาชิกในรายการมันตระสยามเพราะว่าอย่างที่บอก ต่อให้เราใส่วัตถุมงคลไปรอบคอกันได้ แต่เราก็สัมผัสได้สัมผัสไม่ได้ถึงพลังงานที่ปะทะเรานะ
ครับ
ว่าตอนนี้มีพลังงานปะทะเราหรือเปล่ายกเว้นแค่ฮูห้าผี
ใช่
ใช่
ที่ถ้ามึงพกไปเล่นการพนัน ถ้ามึงจะเริ่มแพ้มันจะส่งพลังงานมาให้มึงเลิก
อืม
โดยการร้อนโดยการแน่นหน้าอกโดยการจุกต่างๆอันนั้นคือเลิก ให้หยุด
ครับ
อ่าเหมือนให้อบที่เจอไอ้อบนี่
จะอ้วก
มัน
หายใจไม่ออก
โอ้หายใจไม่ออก
เออ
เหมือนกับคนแพ้ท้องอ้วกแตกนู่นนี่นั่นเลย
ใช่
ครับ
อ่าเพราะว่าห้าผีไปปรับพลังงานหยินในตัวออก
แฟนเขาก็เป็น
พอห้าผีมันหยาง
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นทั้งผัวทั้งเมีย
ใช่
แต่ถ้าพก ฮูเทพพิทักษ์ที่มันบอกว่ามันเช่าไปด้วย
ครับใช่
เพราะมันเราบอกมันว่าถ้าจะเจอลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ที่เราทำให้ออกมาก็คือฮูเทพพิทักษ์ที่จะอบเช่าไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่าก็คือฮูเทพพิทักษ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูเทพพิทักษ์เป็นอะไรที่สำคัญมากทุกคนควรพกอาจารย์แขกยังพกเลยนะ
ครับ
พอเลยจะพกเลยเพราะว่า คนที่จะไปเรียนวิชาฮวงจุ้ยกับเราเนี่ย เราบอกเลยว่าทุกบังคับเลยทุกคนต้องมี เพราะการที่เราไปดูฮวงจุ้ยเราจะเห็นนี่สิ่งอย่างหนึ่ง ที่อยากจะบอกไว้ในเรื่องฮวงจุ้ยนะ คือสินแสเนี่ยเขาว่าคาถาเทพพิทักษ์แต่เขาไม่ได้เขียนฮู
ค่ะ
อ่าเราจะเห็นก็คือเวลาสินแสไปดูสุสานเขาจะกางร่มดำ
ใช่
อ้าวจริง
อ่าสุสานเนี่ยเวลาเขาเข้าไปในสุสานเนี่ยเขาจะกางร่มดำเวลาสินแสที่เขากางร่มดำเนี่ยเขาจะว่าคาถาฮูเทพพิทักษ์
อ่า ครับ อ๋อ
อ่า แต่ถึงถ้าเราไม่ ไม่ได้ว่าคาถาฮูเทพพิทักษ์ การที่เรากางร่มดำก็เปรียบเสมือนว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานหยินในนั้น
ค่ะ
เราไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่เป็นหยาง
อืม อ๋อเราก็เหมือนเราเราปลอมตัวเข้าไปใช่ไหมอาจารย์
อ่าปลอมตัวเข้าไป แต่ถ้าชัวร์ที่สุดถ้าเราพก
ครู
ฮูเข้าไปเนี่ย ไม่ต้องกางร่มก็ได้
คือเราเหมือนเราไม่ได้แปลงเอาหลบซ่อนเข้าไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่ว่าเราเป็นหยางโดยสมบูรณ์ที่เข้าไปณสถานที่นั้นแต่พลังงานหยินไม่สามารถทำอะไรเราได้
อืม แต่อารมณ์มันคือเหมือนเรา
เราแฝงตัวเข้าไป
แฝงเข้าไป อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่บอกไปเมื่อกี้นี้ถ้าใครจะไปดูสุสานหรือเดินเข้าไปในสุสานอากงอาม่าทั้งหลาย กางร่มดำเข้าไปอย่าไปตัวเปล่าๆก็ต้อง
อันนี้วันเชียงเม้งเราต้องกางร่มดำด้วยไหมอาจารย์
ถ้าคนจีนเก่าๆกางร่มดำเข้าไปทั้งนั้นเห็นไหม
จริงๆแล้วอะ อืม
อ่ากางร่มดำทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าจริงๆมัน
แม้กระทั่ง ถึงไม่ใช่ร่มดำเขาก็กางร่มเห็นไหม
ใช่
อ่าเขาจะเน้นเอาร่มไปกาง
กางร่มจำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องสีดำด้วยอาจารย์หรือว่าจำเป็น
ถ้าร่มใหญ่ๆนี่ส่วนใหญ่เขาจะกางร่มไว้ก่อน แต่ทุกยุคนี้มีเต็นท์แล้ว
อืม
ใช่มีเต็นท์แล้ว
แต่ก็ยังยังไม่ถูกหลักของเรื่องร่มนะเรื่องร่มเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในเทปหน้า
อืม
เอาเรื่องฮูเทพพิทักษ์นี่ก่อนไม่เข้าใจอะไรบ้างกับฮูเทพพิทักษ์
อาจารย์และอย่างปาทูอะค่ะเขาถามมาว่าถ้าผมอยากรู้ว่าคนข้างตัวไหว้ผีหรือนับถือผีหรือเล่นไสยศาสตร์ผม
อ๋อพกอันนี้เข้าไปก็สั่นแล้ว
เช่า สามารถรู้เลย
ถ้าไอคนนั้นเก่งจริงเนี่ยสั่นเลยถ้าคนนั้นเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์เล่นพูดเล่นพายเล่นผีจริงๆนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ตอแหลเอาตังนะ
ตัว คือเจอตัวจริงเนี่ยอาจารย์
อ่าคือเจอตัวจริงเลยพกฮูเทพพิทักษ์เข้าไปดิ ถ้าเบาๆก็แค่เรามีความรู้สึกอึดอัด ถ้า
อืม
อืม
เขาเก่งมากๆมันก็สั่น
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาเล่นแบบดำมืดตึ๊บเลย มันไหม้เลย
ดำมืด
อ๋อ
อ่า มันบอกบอกเลยว่าของที่มีอยู่ที่เขานี่
ดำมืดตึบ
มันสะท้อนพลังงานร้ายมาที่เราแบบรุนแรงมาก
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ควรยุ่ง
อืม
ง่ายๆเลย ถ้ามึงพกฮู้เทพพิทักษ์ไปแล้วมีความรู้สึกอึดอัดในสถานที่ไหน ออกไปจากสถานที่นั้นซะ เห็นไหม
ค่ะ
อืม
ยิ่งกว่าเข็มทิศชีวิต
สำคัญมาก
ครับ
อ่า เพราะเข็มทิศชีวิตมึงยังต้องมานั่งคิด แต่อันนี้นี่มันเตือนมึงตลอดเวลา
อืม
คือเราพกไปที่ไหนแล้วมีความรู้สึกอึดอัดรู้เลยว่าสถานที่นั้นไม่ดีกับเรา ถ้ามึงพกไปประมูลงานแล้วอึดอัด แสดงว่างานนี้ถึงมึงได้มาก็เหนื่อย
ครับ ครับ
อืม
อ่า ถ้ามึงพกไปซื้อกันซื้อหวย
เขาเตือนมาก่อนเลย
แล้วมือความรู้สึกอึดอัด มึงซื้อมาก็โดนเขาแดก
อืม
อ่า ถ้า เราพกคูที่เข้าไปทำงานในที่ทำงาน
ค่ะ
ปกติก็สภาวะปกติ แต่ถ้า เราไปคุยกับเพื่อนแล้วมีความรู้สึกอึดอัด รู้เลยว่าคนเนี้ยคิดไม่ดีกับเราแล้ว
อืม
อืม
อะไรเตือนมึงได้แบบนี้มั่ง ไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มี
อ่า เห็นไหม มีแต่ฮูเทพพิทักษ์นั้น ฮูเทพพิทักษ์ราคา
หนึ่งพัน
ผืนละ
ผืนละหนึ่งพันครับสี่ร้อยผืน
หนึ่งพันบาท จำนวน
สี่ร้อยผืน
สี่ร้อยผืน อ่า
อาจารย์แล้วฮู้เทพพิทักษ์เนี่ยมันต่างกับไอ้ตะกรุดเบอร์สามของอาจารย์ไหมครับ
ไอ้นั้นมันวิชายาวี อันนี้มันวิชาเมาซาน
สามารถเรียบขึ้นคอได้
ก็เรียกขึ้นคอไม่จะเป็น เรียกขึ้นคอก็ได้ ใส่พวงกุญแจก็ได้
อ่าโอเค
แล้วถ้าไม่เรียกแล้วพกใส่มีสเปรย์อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ก็ได้ ให้อยู่ติดตัวไว้เนี่ยได้หมด
อืม
ให้อยู่แค่ติดตัว และถ้า สมาชิกบางท่านอยากใส่กรอบ
ก็เอาไปเลี่ยมใส่กรอบไว้บ้านก็กันก็กันที่บ้านอืม
แล้วกรอบบังคับสีไหมอาจารย์ บังคับสีไหม
ไม่ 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 ไม่จำเป็น สีอะไรก็ได้กรอบสีอะไรก็ได้
อ่าได้
ใส่กรอบสีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้ แต่ให้ดีควรเป็นสีทอง พวกครูที่มีรูปทั้งหมด ถ้าไม่ ไม่บังคับสีควรเลี่ยมกรอบเป็นสีทองไว้ก่อน
อืม
อืมเพราะว่าทองนี่มันจะถูก ถูกกับพลังงานยุคแปด
ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ